ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ เป็น ตัวนี้เป็นปืนศูนย์ครับ ปืนศูนย์ไม้ชิงชันครับ ทำสี สอง เค ครับ ทำสีเงาครับ ไม้ชิงชันรางเป็นประดู่ ลายเสือครับ ประดู่ลายเสือ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่หกสิบครับ เป็นปีก สีครับ ติดข้อปีกด้วยครับ แกะเช็คเกอร์ครับ ไม้ชิงชันครับ สีเงาครับ สอง เค ครับ แกะเช็คเกอร์ครับ เนี่ยครับ ลำคอร่องนิ้วครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ สองโลแปดนะครับ ประมาณนี้ครับ ไม้ชิงชันก็จะหนัก ล็อกออโต้ก็แน่นครับ แน่นครับล็อกออโต้ ติดข้อปีกครับ ตัวนี้เป็นไอคอมครับปืนศูนย์ครับ หลังตรงนะครับ ไม่ไม่โค้งมากครับ ตัวนี้เป็นสีด้านครับ ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับ ปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ ติดที่ข้อปีกครับ ปืนศูนย์ก็เริ่มต้นประมาณห้าพันห้าครับ รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ถ้าไม้ชิงชันก็บวกเพิ่มพันหนึ่งครับ คอมครับ ไม่ใหญ่มากครับ ตัวนี้เป็นสีด้านครับ ชักอยู่ที่เจ็ดสิบเซน ตัวนี้เป็นมือสอดครับ มีไม้มาลิกครับ รางกลมครับ ปีกค้างคาว ห้าสิบเซนครับ ตัวนี้ครับ ถ้ารางมีเนียม ไม้ประดู่ก็สามพันห้าครับ สามพันห้ารวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ กำคอราง อาร์ เอ สี่ ครับ ตัวนี้เป็นปีกห้าสิบห้าครับ ปีกค้างคาวห้าสิบห้าเซนครับ กำคอไม้ประดู่ ครับครับ ครับ เนี่ยครับ แกะเช็คเกอร์สองฝั่งครับ เกียร์หลบมือด้วยครับ เข้ามือครับกระชับครับ ตัวนี้เป็น ไม้สักครับ ไม้สักรางกลม ปีกโรลเลอร์สี่สิบเซนครับชักอยู่ที่แปดสิบครับ ตัวนี้ว่างครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย รวมส่งครับอุปกรณ์พร้อมยิงครับ เป็นไม้สักน้ำหนักเบาๆครับ แต่ว่าได้แรงชักไกลครับแรงแน่นอนครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับรางกลมครับ ตัวนี้ว่างครับใครสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งครับอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ไม้สักครับ เบาครับสวย ชุดนี้ส่งครับสนใจก็ สอบถามได้ครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยด้วยครับขอบคุณครับ